안녕하세요 สวัสดีค่ะ แนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ ฟ้าค่ะ วันนี้ค่ะ ฟ้ามีสิ่งดีๆ มาแนะนำให้ทุกคนกัน นั่นก็คือไส้กรอง SpeedMate ค่ะ ไส้กรองนี้เขาดียังไง แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง ตามฟ้ามาเลยค่ะ ไส้กรอง SpeedMate ไส้กรองนำเข้ายอดขายอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี เป็น OE แท้ติดรถยนต์ชั้นนำ แถมเยื่อกรองคุณภาพสูง ทนต่อความชื้นและกรองโมเลกุลได้ดี และเท่านั้นยังไม่หมดนะคะ ยังได้รับมาตรฐานกระบวนการผลิต ISO 9001 และ 14001 ด้วยค่ะ หน้าที่ของไส้กรองอากาศจะช่วยกรองสิ่งสกปรกฝุ่นผงก่อนเข้าสู่เครื่องยนต์ ซึ่งหากมีสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เล็ดลอดเข้าไปเนี่ย จะทำให้ประสิทธิภาพในการจุดระเบิด รวมไปถึงการเผาไหม้ภายในห้องเครื่องเนี่ยลดลง เครื่องยนต์สึกหรอ หรือถ้าไส้กรองอากาศตัน ฝุ่นเยอะ อากาศก็จะเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ไม่เพียงพอทำให้รถของเราเนี่ยเปลืองน้ำมัน เครื่องยนต์มีอาการสั่นหรือกำลังตกได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ควรเปลี่ยนไส้กรองอากาศทุกๆ 15,000 กิโลเมตรค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวการเปลี่ยนไส้กรอง SpeedMate แบบง่ายๆ โดยที่สาวๆ อย่างเราๆ เนี่ย ก็สามารถทำเองได้ค่ะ ปลดสลักที่ปิดฝาครอบทั้งสองตัวออก แล้วดึงออกมา นำไส้กรองอากาศอันเก่าออก พร้อมกับทำความสะอาดเสื้อกรองอากาศด้วยนะคะ และนี่ก็คือไส้กรอง SpeedMate ของเรานะคะ หลังจากนั้นให้ใส่ไส้กรองอากาศเข้าไปแทนในทิศทางที่ถูกต้อง ปิดฝาครอบให้สนิท ล็อกสลักให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายจริงๆ เปลี่ยนไส้กรองรถยนต์ครั้งหน้า นึกถึง SpeedMate นะคะ SpeedMate ไส้กรองรถยนต์ยอดขายอันดับหนึ่งในเกาหลี